จะทำไปมึงว่า
ข้อสี่ จงแปลงฐานแปดให้เป็นเลขฐานสอง
กูอีห่าแบบมึงกด
จะใช้สูตรลัดจากสูตรของฐานแปดมีสามตำแหน่งคือ สี่ สอง หนึ่ง นำเลขของฐานแปดมาเรียง หนึ่งจะได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สามจะได้ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่จะได้หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สองจะได้หนึ่ง สองจะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้าจะได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง คำตอบของข้อสี่คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐานสอง